น็อคเอาท์โรซ่าเจรจาลงตัวแล้วไม่ต้องประมูลไฟ โดยล่าสุดนั้น boxingscene.com ได้เผยแพร่ข่าวว่า การประมูลการชกไฟบังคับของแชมป์โลก WBA ระหว่างน็อคเอาท์ ซีพีเอฟ กับทางอิริค โรซ่า ได้เจรจากันหาข้อตกลงกันได้แล้ว โดยทางเบลจิก้าฟีน่าโปรโมเตอร์ของอิริค โรซ่าได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราหาข้อตกลงกันได้แล้ว จะนำไฟระหว่างโรซ่ากับน็อกเอาท์ไปชกที่สหรัฐอเมริกา โดยก่อนหน้านี้ไฟระหว่างน็อกเอาท์ ซีพีเอฟ กับทางอิริค โรซ่า ที่ต้องมาชกกันที่เมืองไทย แต่ทางอิริค โรซ่านั้นมีปัญหาเรื่องเอกสาร ไม่สามารถผ่านการตรวจคนเข้าเมืองได้ ไฟดังกล่าวจึงถูกยกเลิกไป และทาง WBA จึงได้ออกคำสั่งให้เกิดการประมูลไฟอีกครั้ง โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องชกกันที่สนามเป็นกลาง นี่จะเป็นไฟการเปิดตัวของทางน็อกเอาท์ ซีพีเอฟ และทางอิริค โรซ่าบนแผ่นดินอเมริกา โดยจะเป็นการชกนอกประเทศครั้งที่ 2 ของทางน็อกเอาท์ ซีพีเอฟ และเป็นการชกนอกประเทศครั้งแรกของทางอิริค โรซ่า แม้จะเป็นสนามเป็นกลางแต่ทางอิริค โรซ่านั้นเป็นชาวโดมินิกัน ซึ่งมีความได้เปรียบในเรื่องสถานที่ เพราะทางประเทศโดมินิกันนั้นอยู่ใกล้ๆกับสหรัฐอเมริกา มีความแตกต่างในเรื่องเวลาไม่มาก ใช้เวลาเดินทางโดยเครื่องบินเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมง ก็ไปถึงสหรัฐอเมริกา ฝั่งตะวันออกได้แล้วนั่นเอง